แม่มาเบิ้ง แม่ มาเบิ้งอันนี้เร็วๆพี่น้องมาเบิ้งกับลูกสาว
ไม่ยัง ไม่ยังละลูกข่อยพ่อยัง
แม่มาเบิ้งกับลูกสาวผู้น่ะแม่ มาเบิ้ง โอ้ยผู้น่ะแม่มาเบิ้งหมองนี่
ลูกข่อยพ่อยัง
ปา
ลูกข่อยพ่อยังพี่น้องลูกข่อยพ่อยัง
ดเป็นเงาเป็นเงาเป็นเงา
ยังล่ะเอาเอาไปยังอีกไม่ยังอีกมาเนี่ย
พี่แม่พี่แม่ พี่แม่พวกนี้กระแมนปาดเป็นเงาเป็นเงาพี่น้องเอ้ยผู้น่ะพี่น้องมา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 
ปัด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 ปั ด
ปาดมาเบิ้ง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  ปาดสิพายกเอาเทียละก่อเนาะจ้ะ นี่ก่อหนึ่ง ปาดพี่น้อง ยกมาว่างเลยนี่ หนึ่งกอเลยเนาะ ยกอีกกอหนึ่ง ปาดสองกอจ้ะพี่น้องจ้ะ สามกอจ้ะพี่น้องจ้ะว่างไว้ แล้วเขาจังซ่อมที่หลัง ปาดพี่น้อง สี่กอ ปาดแม่ กอที่ห้าจ้ะ ปาดพี่น้องขออนุญาตว่างไว้เนาะขออนุญาตว่างไว้จ้ะ จ้ะ แม่เบิ่งก่อนนี่ดู
ข่อยบ่มีคำสิเว้าดอก
แม่เป็นจังไดแม่
อื้ อ
เป็นจังไดเฮ็ดนั่นนะ
จักสิเขาส่งเข้าประกวดหม้องใดล่ะลูกแม่ยังบ่รู้ว่าสิส่งเข้าประกวดหม้องใด
คุณนะแม่เอ้ย
เบิ่งพี่น้อง
เออ
เบิ่งลูกสาวข่อยบัดนี้
เบิ่งเบิ่งก่อนนี่บัดนี้
เบิ่งลูกสาวข่อยพี่น้อง
คุณนะ
ป๊าด
แม่
เว้าได้คำเดียวโพดโพอลังการเด้อลูกเด้อ
แม่
เอ้ยยายจุ่มกองแต่เห็นละพี่น้องลูกสาวพามาหมานมื้อนี้
เอ้ยลูกสาวพามาหมาน อะเบิ่งผลงานจ้ะ
ป๊าด
หมู่เดียว
ป๊าดเบิ่งสาวหนวดเราเก็บเห็ดพี่น้อง
ลุกลุกขึ้นมา พี่น้อง
อืม
เบิ่งผลงานจ้ะ
อืม
ไป มาซ่อมเฮ็ดบัดที่นี่
อืม
ป๊าดเป็นซ้อเป็นซ้อปุ่นนะ
อืม
มาเบิ่งมาเบิ่ง ป๊าดทัว แม่
งามคัก บ่มีหม่องตีดอก
ปาดเอาจังสีอีแม่ไปซ่อมเอาอยู่บ้านต่อแล้ว
จ้า
ได้อยู่บ่
ได้จ้าได้
นี่เพราะว่ามันเป็นปาดเบิ่งซ้อเห็ด
อืมคุณ ได้จะได้อ
อะลงกระตาไปจ้ะ
ื มพี่น้องเอ้ย เราเห็นงามคือเล่านี่เด้อลูกสาวข่อย อืม
นี่ ปาดออกจังสิได้นี่โอ้ย
อืม
อืมอืมนั่น
เบิ่งเล่าพี่น้องเบิ่งเล่า
เป็นเงาเป็นเงาจ้ะ
อืมแล้วพาแม่มาลุยป่าแม่บ่เคยเฮ็ด
คุณนะ
เฮ็ดดำมักเทียดอกแล้วพาแม่มามื้อนี่ เออ งามคักงามแน่พี่น้องงามบ่มีหม่องตีเอาโลด
คุณนะ
พุ่นน่ะ แกงใส่หน่อไม้น้ำอย่านั่งขุนๆทิมผักขาลงผักอีตูแม่เลี้ยนลง
เนาะแม่
นัวคักแซ่บคักพี่น้องน้ำปลาร้ายายจุ่มแบบเข้มๆนัวๆอีกต่างหาก
เออโฆษณาพ่อแม่ต่อไป
อือ <laughs>
พูดนะเบิ่งเงาเพิ่น
พูดนะ
เอ
พี่น้อง้เอ้ย
ยแม่กินเบิดอยู่บ่เนาะ
กิน กินกับอันแจ่วฮ้อนเนี่ยย่างก็ได้ดิพี่น้องเฮ็ดอันนี้แม่นบ่
แม่นจ้าเอาไปลวกลวกจิ้ม
อืม
น้ำจิ้มซีฟู้ด
กินซีฟู้ดว่าซั่น
คุณน่ะเบิ่งขาเพิ่นซ้ำนี่นะพอดีกินเลยดินี่
แม่น
แบบว่าบ่อันนั้นเด้
อืม
บ่เฒ่า
แม่น
นุ่มๆงามๆพอดีแซ่บจ้ะ
แม่น อืม
ปาดพี่น้องเอ้ย สมลงไป คุณน่ะ
ทำลงไปเฮ็ดงามๆ
เป็นเงาเป็นเงาโอ
อื้
ยเนาะ
ม
อะ
งามกว่านี้มันมีอีกอยู่บ่ลูก
บ่มีนะจ้ะ นี่ล่ะสวยสุดแล้วจ้ะ
ป้าดเที่ยแรกเด้อพี่น้องเด้อ ปีกายนี่ก็ได้เห็นเฮ็ดสองก่อ
นี่
อันปีนี้บอกว่าอลังอลังการงามตาโลดลูกสาวพามาพี่น้อง
สวยสุดติดระดับโลกจ้ะ
อืม ติดระดับโลกสันลูกสาวว่า
<laughs> ระดับโลกเลยจ้ะ
ระดับโลก
อืม ทางอื่นก็บ่ได้เห็นเด้อจังสีเด้อสิบอกให้
อืม
อืมคุณนะ เป็นกอเป็น
แกงใหม่ๆผัดใหม่ๆสิหวานจ่วยๆเนาะ
กอ สาธุ
แกงใหม่ๆผัดใหม่ๆหวานจ่วยๆจ้ะพี่น้อง
สาแม่จ๋า แม่จ๋าแม่จ๋าไม่เน่าเลยนะสวยๆเลยนะ
บาย
เป็นกอเป็นกอ
งามปานนี้เดี๋ยวจะสิไปส่งไปเป็นประกวดนางแบบพุ่นละเนาะ
เนาะแม่
อุ้ย
ควรนะ
คน พี่น้องมึงในกระตาเราเฮ็ดไว้ยังงามดิ มึงเราเฮ็ด เราเป็นคนเรียบร้อยดิสาวหนวดเราบ่คือแม่ปานใด อืมเราบ่ได้แม่
ควรนะ
<laughs> แม่ย่างต่ำอย่างเดียวพี่น้อง
เนี่ยสวยๆงามๆเก็บลงกระตาไปปาดแม่เอ้ย
อืม
จุ่มเดียวกับบ่บาดว่าไหวแล้วเฮา
อืม
อืม สวยๆป้าดเต็มตาแล้วจ้าแม่เอาถุงมาอีกบ่น้อ
อืม <laughs>
หมู่หนึ่งกับบ่มีหม่องใส่แล้วเด้
เออ หมู่หนึ่งแหละใกล้จะได้ลงกันแล้วจ้ะพี่น้อง
อ หมู่หนึ่งกับบ่มีหม่องใส่แล้ว
อืม
แม่เอ้ยเอาถุงมาอีกอยู่บ่น้อ
ไม่ อาปากคนจะได้ยิน <laughs> อันจุ่มใส่ลุยไปใส่อันอื้อนั่นละนั่นละเนาะพี่น้องเนาะ มาเป็นทางลูกสาวก็เฮ็ดเฮ็ดใส่กระตาพี่น้องเบิ่งพุ่น
เลือกเอาคุณนะพี่น้องเอ้ย
อืม พุ่นนะเรา
เก็บเอากระสีบ่เบิดมันหลาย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 
อืม
มันหลายจ้า
อืม
โอ้ สวดกระตาล่ะ
อืม
แม่เอ้ยสวดกระตาล่ะจ้า
อืม
มันกระตาเฮาเนี่ยสิ
พุ่นน่ะนี่พี่น้องแล้วลูกสาวเก็บเห็ดดู
<laughs> หมู่เดียวดิ
หมู่เดียวเด้อพี่น้องนี่หมู่เดียวเด้อ หมู่เดียวจ้า อุ้ยโผดเหลีย
หมู่เดียวแค้นๆเลยจ้ะ
อืม
หมู่เดียวแค้นๆเลยจ้ะสวยงามจ้ะ
อืม
เนี่ย
พี่น้องเบิ่งแล้ว
ช่วงเล่มนี่ช่วงเล่ม ช่วงเล่มจ้ะอันนี้แค่หมู่หนึ่งนะจ๊ะหมู่แรกนะจ๊ะ
แค่หมู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวสิมีหมู่สองหมู่สามพี่น้อง
สิมีหมู่ต่อมาอีกเรื่อยๆจ้ะพ่อไปแล้ว
เออ อันนี้มาหมู่หนึ่งก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวเขาหมู่สองแต่ท่านมีทับให้พี่น้องเอาหมู่หนึ่งก่อน
อืม
ป๊าด
เก็บลงไป
แกงแกงตะแซบคักตะวันจ้วยจ้วย อืม พี่น้อง เราเห็ด พิถีพิถันเล่าเฮ็ดงามคือเล่านั่นล่ะ
นันเดซ่า
อืม
ย่องลูกสาวแล้วพี่น้อง
มันก็แม่นตัวเนาะลูกสาวไปเก็บเห็ดที่ไหนปัดปั๊บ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 เฮ็ดงามคือหยังนี่
ขาวจั๊วะ
แม่นี่หอบเอาหอบเอา <laughs> แม่นี่หอบอย่างเดียวยานบ่ได้หลายเด้อพี่น้องเด้อหอบอย่างเดียว
อีแม่หอบแลน
หอบแลน
หอบแลน กินได้แน่นอนเด้อพี่น้องเอ้ยกินมาหลายปีแล้วจ้ะ
อืม เห็ดดำมันได้กินได้จ้าพี่น้อง
อืมแซ่บ
แซ่บจ้านุ้ยในร้านอัน อาหารไทยเพิ่นก็ขายจ้าพี่น้องแต่เฮาบ่ซื้อจ้าเฮาหากินเองตามธรรมชาติค่ะ
แมน เขาหากินเองได้สูตรพร้อมเนาะแม่เนาะอ่ะแม่เบิดละสิ
จ้าทั้งสด จ้าอาป้า เบิ่งพี่น้องเบิ่งบุญน่ะปื๊ดลูกสาว
ไปอ่ะอีแม่บาด
อืม ปาด
ป้า
ปาดคือหมานคักแท้มื้อนี่
ปาดแม่
ปา ด พี่น้องเบิ่งแน่
ปาด ปา
ปาด
ดงามคักจ้ะ
งามคักงามเนี่ยยายจุ๋มก็เก็บกล่องคือเก่าล่ะพี่น้อง
เออ กองแม่กอง
เออเบิ่งแน่พี่น้อง บืดจำบืดพี่น้อง
ปา ด
ได้หอบเอาด้วยพี่น้องเด้อ
เอ
ปา
อ
ดเอาเอาไปอีก
ผ้าอีแม่ข่อยมาหมาน
หมานตัวมากับลูกสาวเนาะ
พี่น้อง แม่ปาด
มากับลูกสาวพี่น้องมากับลูกสาวเห็ดงามงาม กองไว้อีกคือเก่าพี่น้อง
กองไว้
พุ่น
กองไว้
พอดีคักพี่น้องพอดีคักดอกรุ่นนี้เอากองลูกกองเอามาดีอีกมาดีอีกมา โอ้ยบึดจำบึดพี่น้อง
ปา ด
บึดจำบึด
มูนี่แม่
บึด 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 บึดจำบึด
ปา
จำบึด ชีวิตข่อยกระทุ่มเทน้ำเห็ดนี่แหละพี่น้องเบิ่งแหน่มึงช่วยข่อยแหน่
ด
เฮาเก็บซะก่อนเนาะ
ปาด จ้ะเก็บก่อนแล้วเฮาจัง
เฮาจังเอามาอัน มาสอมขา
จัดการทำความสะอาด
โอ้ย
ปาดแม่ข่อยงัดได้สมใจแล้วแม่นี่
เล็กๆไม่ใหญ่ๆต้องเด้อพี่น้องเด้อ
ปาด
โธ่ โจมขึ้นเท่เดียวจะให้พี่ให้น้องเห็นน้ำนี่พี่น้องมาเลย <laughs> เอ้ยเอาพี่น้องเอาบาทนี่
ปาดเบิ่ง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 เห็ด
เอา บาทนี่เอาลูกเอาบาทนี่ เออเบิ้ง
เบิ่งเห็ดพี่น้องเบิ่งเห็ด
งามกว่านี้บ่มีจ้ะงามกว่านี้บ่มีพี่น้องเอ้ย
ปา ดเห็ดนะ
คักแล้วคักแล้วสาวหนวดผ้าข่อยมามือนี่ลูกสาวพาแม่มามือนี่หมานหมานหมาน
ปาดเป็นภูเขาเลยจ้ะ
หมานพี่น้องบัดนี้เฮาค่อยมาสวมขาแตงขา
อืม ไปแม่หมูที่สองของมือจ้ะ
หมู่ที่สองบัดนี้ลูก
ปาด
แต่บางงามคักงามแน่ที่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งแน่พี่น้อง พี่น้องอ่อนซ้อนน้ำบ่นี่ สอมขาแม่นบ่ลูกนี่
จ้ะงามๆจ้ะ
พูดพี่น้อง
พาอีแม่มาหมานจ้ะ
หมานคักมือนี่มากับลูกสาวเด้อพี่น้องเด้อลูกสาวพามาหมานพูดนะ เฮ้ย
<laughs> พูดเบิ่งกองเห็ดพี่น้อง
เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เบิ่งกองเห็ดตัวข่อยพี่น้อง
จนหัวขวนเหรอวะ
อืมแม่ตกใจพุ่นละเนาะ
ปาด เลียนมาจังเลยจังเห็ดกูปุบอยู่
อืม
อือ ปาดขาเห็ดเงานี่งามได้ไงเนาะ
แม่
ปาดแม่ตัน
อุดมสมบูรณ์คัก
ตันเลยพูนะ พี่น้องเบิ่ง พุ่นน่ะ อบแห้งก็ได้เนี่ย อบแห้งไว้แต่กินก็ได้
อืมคือแม่จะได้ไปซื้อเคียงอบเหรอเคียงอบแม่ท่านมี
อืม โอ้ คือของลูกสาว
อืม
อบไว้แม่
นี่จะลวกอย่างเดียวแม่นะ
ป๊าดแม่เอ้ย
บ่พี่น้องงามกว่านี้มีบ่นี่
อืม
ถามพี่น้องมึงให้แน่
พี่น้องเคยเห็นงามส่ำนี้บ่เคยเห็นหลายส่ำนี้บ่
อืม
ฮะ
นี่สาวหนวดเด้อพี่น้องสาวหนวดพาแม่มาเก็บ สาวหนวดพาแม่มาเก็บเห็ด
บุญวาสนาอีหลีแม่
แม่น
มาเขาถางป่าถ่า <laughs> นี่ล่ะคนมีบุญเขาเอิ้นว่า อัน โอ้ย เขาเก็บเบิดก่อนเฮาซะบ่เขาเก็บเบิดก่อนเฮาซะน้อว่าซั่นเดะ
อืม นี่ล่ะมันบุญวาสนาตัว
มาฮอดมาฮอดแปลนเอิดเติดเขา
ข้าแม่มากกับบ่ขายหน้าขายตาเนาะเฮ็ดกระไดออกตั้งขาทุบรูปอยู่
แม่น
อือเลิศคักจริง
อื
เลิศคัก
ม
คุณน่ะพี่น้องมันซอยตุข่อยนี่
โอ้ย
ได้แบกเอาผลด้วยพี่น้องได้แบกสอมขาผลด้วย
อืม
เราไปเฮ็ดงามคือลูกเราจะเทียดอกลูกเรา
พู้นน่ะ สวยแล้วแม่จั่งซั้นล่ะสวยแล้ว
นี่พี่น้อง
สวยแล้วจ้ะ
คุณน่ะพี่น้องอุ้ยคุณ
พู้นน่ะ
เอางัดทางงัดขึ้นแต่ละกอคุณเบิ่งเอาแม่พี่น้อง
อืม
มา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  อือหือ แบกเอาพี่น้อง
อืม
ความสวยบ่ป่านี่เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นป๊าดเงา
แม่จะได้ดังบ่นี่ล่ะลูก
นี่ล่ะสิปัง
ดังย้อนเฮ็ดดำนี่ละ
แม่นหายากเดะนี่คันบ่รู้จุดบ่ได้เก็บจ้า
อืม อืมลูกสาวพามาพี่น้องเอ้ยพอคักแล้วบัดนี้
ถ้าบ่รู้จุดบ่ได้เก็บเห็ดอันนี้นะหายาก
อืม หายากมักตำแยกกะหลายพี่น้อง
จ้า
อืม แต่ว่าดวงดีอยู่มื้อนี้ลูกสาวพามาเพิ่นถางป่าไปถาพะนะ
อืม มีบุญวาสนาเขาถางป่าไว้แปลนเอิดเติด
บุญวาสนา อื้อพี่น้อง
นี่ล่ะบุญวาสนาคนเรา
บุญวาสนาคนเฮา
อุ้ยคักแน่คักแน่ อืม
แม่เรางัดก่อเห็ดบ่งามคือลูกสาวเด้พี่น้อง
งามอยู่แม่งามอยู่
ลูกสาวงัดเป็นก่อแต่ว่าแม่เรานี่ว้ายงัดทางงัดอย่างเดียวเด้ออย่าบอกให้พี่น้อง เฮ้ย มึงเนี่ยก่อนี่